เที่ยวแบร์นกับสาวกาฬสินธุ์ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาวกาฬสินธุ์จะพาไปเที่ยวเมืองแบร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เป็นเมืองหลวงของสวิตที่สวยจนใจละลาย แบร์นเป็นเมืองหัวใจของสวิตเซอร์แลนด์เลยนะ ถ้าใครมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ ห้ามพลาดที่นี่เด็ดขาดนั่นก็คือเมืองแบร์นค่ะ เราจะไปเดินเล่นชมเมืองเก่า บ้านเมืองที่นี่เขาสร้าง เป็นแบบดั้งเดิมสองคูหาเป็นเอกลักษณ์สุดๆ รับรองว่าถ้าได้มาเห็นกับตาจะหลงรักเมืองแบร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์แบร์นแน่นอน แบร์นไม่ได้เป็นจุดศูนย์กลางอย่างเดียวของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ยังเป็นจุดศูนย์กลางของประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกด้วยค่ะ ตามสาวกาฬสินธุ์มาเลยค่ะ จะพาไปดูมุมสวยๆ ที่ใครๆมาก็ต้องมาเช็คอิน เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมืองแบร์นที่สาวกาฬสินธุ์พามาเที่ยววันนี้ หวังว่าทุกท่านได้เข้ามาเที่ยวแล้วคงชอบนะคะ เป็นวิวเป็นภาพอะไรที่สวยงาม สาวกาฬสินธุ์ก็ชอบค่ะ อันนี้ก็คือภาพมุมสูงค่ะ